เอาละค่ะเรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะในช่วงนี้นะคะก็ต้องบอกเลยค่ะว่าออยนะคะกับพี่โจเนี่ยก็จะพาทุกท่านนะคะมาร่วมพูดคุยนะคะเกี่ยวกับหลักสูตรของระดับปริญญาเอกนั่นเองค่ะซึ่งในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะพี่โจเราก็โหเรียนรู้
ครับผม ผ่านไปแล้วหลายหลักสูตรเลย
ต้องบอกว่าเราได้เรียนรู้นะคะไปพร้อมกับคุณผู้ชมเลยเกี่ยวกับหลักสูตรของระดับปริญญาโท
ครับผม ปริญญาปริญญาโทใช่
แต่รอบนี้ค่ะเรา advance ขึ้นมานิดนึงไม่นิดนี่ใช่ไหมพี่โจ
ก็ในฐานะที่เรียนปอเอกอยู่ก็
advance
advance เงี้ย
advance ไปเลยนะคะทีนี้
ต้องวนวานยาวๆหน่อยครับ
วานแบบนั้นเลยนะคะก็เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กัน
ครับผม
ทำความเข้าใจนะคะไปกับหลักสูตรของระดับปริญญาเอกกัน
ใช่ซึ่งเรามีทั้งหมดวันนี้มา9หลักสูตรด้วยกัน
ถูกต้องค่ะ
ครับเราก็จะไปกันทีละ3หลักสูตร
3หลักสูตรก่อนนะคะแต่ก่อนอื่นค่ะขอขายของก่อนสักนิดนึง
อ่า อย่าลืมโปรโมชั่นนะครับสำหรับ
โปรโมชั่นสิทธิพิเศษที่
ใช่
คุณผู้ชมนะคะที่กำลังชมอยู่แล้วมีความสนใจอยากจะเข้ามาศึกษานะคะในระดับปริญญาโทหรือว่าปริญญาเอกเนี่ย
ครับผม ครับผม
เราก็มีทางด้านของส่วนลดนะคะมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยซึ่งสิ่งแรกนะคะที่คุณผู้ชมจะได้คืออะไรคะพี่โจ
ก็คือ ฟรีค่าดำเนินการสมัคร 500 บาท
ค่ะ 500 บาทนะคะและที่สำคัญค่ะเรายังจะได้ส่วนลดนะคะ
อ่า
25% สำหรับหลักสูตรก็คือภาษาไทยปกตินั่นเองนะคะแล้วก็
ภาษาไทยหลักสูตรปกติ
15% ค่ะนั่นก็คือส่วนลดของหลักสูตรนานาชาติ
หลักสูตรนานาชาติ
เราได้ ให้คุณแบบเต็มที่จริงๆ
ครับผมแล้วก็ สมัครออนไลน์ได้ครับเพราะวันนี้เราเป็นออนไลน์
ใช
ครับสมัคร่ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่2ธันวาคม
และที่สำคัญติดตามนะคะการไลฟ์
นะครับ
Facebook นะคะทางเพจของบัณฑิตวิทยาลัยได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะวันนี้เราก็จะหมุนเปลี่ยนผลัดเปลี่ยน
ครับผม แขกรับเชิญ
พิธีกรด้วยแล้วก็
<laughs> พิธีใช่พิธีกรด้วยแขกรับเชิญด้วย
แขกรับเชิญของเราด้วยแต่รู้สึกว่าตอนนี้ออยอยู่นานแล้ว
ครับ เป็นตัวยืนเป็นตัวยืน
ไม่ใช่ ไม่ใช่นะคะ
ครับผมก็อยู่กันยาวๆไปทั้งวันนะครับกับรายการ
ค่ะ
เขาเรียกว่าเปิดบ้านของบัณฑิตมหาวิทยาลัยของเรา
ใช่ เราจะมาร่วมพูดคุยแล้วก็ มาเขาเรียกว่าเจาะลึกแต่ละหลักสูตรกันว่าแต่ละหลักสูตรนั้นเขามีความน่าสนใจยังไงแต่ตอนนี้ค่ะแขกรับเชิญเรารออยู่แล้วนะคะต้องขอสวัสดีอาจารย์ทั้ง 3 ท่านก่อนนะคะ
ครับผม อ่า ครับผม อ่า สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
ซึ่งเราจะจำได้อยู่แล้วอาจารย์หญิงจะอยู่ในระดับปริญญาโทก็เป็น
ครับ อ่า อ่า เดี๋ยวจะให้แนะนำตัวอีกครั้ง
อีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวเริ่มที่อาจารย์เลยดีกว่าค่ะ
ในหลักสูตรของปริญญาเอก ครับผม
ได้ค่ะขออนุญาต
อาจารย์ค่ะเดี๋ยวเริ่มนี้เนี่ย
ค่ะขอบคุณมากค่ะท่านพิธีกรที่หน้าตาดี
ครับผม
ค่ะ
ที่สุดในประเทศ
<laughs>
<laughs> นะ
ในย่านรังสิต
พอ
นิยารังสิต
ค่ะอนุญาตรังสิตนะคะก็ขออนุญาตแนะนำตัวค่ะดรเฉลิมพรเย็นเยือกค่ะรองคณบดีฝ่ายวิชาการสถาบันรัฐประศาสนศาสตร์และนโยบายสาธารณะค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์เชิญเลยค่ะ
ค่ะก็สวัสดีนะคะ ชื่อผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรฉัตรวรันองคสิงห์ค่ะ
ค่ะ
เป็นผู้อำนวยการหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชาสังคมธุรกิจและการเมืองค่ะ
อ่า
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธันพัฒน์ไครวณิชนะครับ ผู้อำนวยการหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิตนะครับ สาขาเศรษฐศาสตร์การเมืองระหว่างประเทศและการพัฒนาครับ
โอ้สามหลักสูตร
เรามา สายการเมืองค่ะวันนี้ระดับปริญญาเอกนะคะ
<laughs> ได้ข่าวว่าเรียนปโทอยู่นะครับผมอ้าวแต่คราวนี้มาในระดับปเอกต้องถามว่าแต่ละหลักสูตรเนี่ย
<laughs> ค่ะ มีความน่าสนใจยังไงบ้างคะอาจารย์
อ่าใช่ครับ
ถ้าเริ่มจาก อาจารย์ก่อนเลยก็เป็นทางด้านของ
ครับผม
อาจารย์หญิงค่ะ
อาจารย์หญิงจะเป็นด้านของรัฐศาสตร์
รัฐประศาสนศาสต
ค่ะ
ต้องพูดยากนิดหนึ่ง
ร์ค่ะ ใช่
อ่า
ใช่เพราะว่าหลายๆคนจะติดคำนี้นะคะบางคนจะติดคำว่ารัฐศาสตร์ไปแล้ว
ต้องค่อยๆตั้งใจพูดนิดนึง ครับ
ใช่
แต่อันนี้จะเป็นรัฐประศาสนศาสตร์
อ่า รัฐประศาสนศาสตร์
ใช่ค่ะเสน่ห์ของรัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
เป็นอาจารย์
ครับผม
ค่ะ
หรือเปล่าคะอะไรแบบนี้
<laughs> เป็นแบบอาจารย์เสน่ห์แบบอาจารย์
<laughs> เป็น เสน่ห์ของรพสคือเฉลิมพรไม่ใช่
ครับ <laughs> ครับ
อาจารย์โจ
ครับครับ
คือเสน่ห์ของรัฐประศาสนศาสตร์และนโยบายสาธารณะเนี่ย
ครับครับ
ค่ะ
มันเป็นการผนวกกันระหว่างความสามารถทางการบริหารจัดการและก็ความสามารถทางการ
ค่ะ อ
อ๋
ปกครอง
ื
ค่ะซึ่งจะ
ม
อ
ดูแลเรื่องของทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชน
ครับผม
ค่ะ
นะในส่วนของการบูรณาการความร่วมมือของหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนจุด
ครับผม
ค่ะ
ตรงกลางของเราเนี่ยมันคืออะไร
อ่า อ่า
อ่า
ค่ะเพราะทุกวันนี้หน่วยงานภาคเอกชนก็จะบริหารไปแบบริ้วริ้วริ้วไปเลยเพราะว่า
ค่ะ
ครับผม
หน่วยเนื่องจาก อะไรล่ะความสามารถความคล่องตัวความอิสระ
ครับ อ่า ความ
ค่ะ
อะไรต่อมีอะไรใช่ค่ะซึ่งหน่วยงานภาครัฐก็พยายามที่จะไม่น้อยหน้า
ความคล่องตัวครับ ก็ริ้วนะฮะ
ค่ะ
ใช่ค่ะก็ริ้ว
ริ้วริ้วริ้วเหมือนกัน
ริว
<laughs> ริ้วอยู่ค่ะก็พยายามเอาอะไรนะองค์ความรู้แนวคิดของภาคเอกชน
ริ้ว <laughs> ครับ
ค่ะ
นี่แหละเข้าไปใช้
อ๋
อ
ใช่ไหมคะเข้าไป
ื ม
อ
ใช้เครื่องมือหลายๆอย่าง BSC Balance Scorecard อะไร
ครับ ครับ
ค่ะ
7S อะไรพวกนี้ซึ่งพวกนี้พอมารวมกันแล้วเนี่ยมันเป็นเสน่ห์ของรัฐประศาสนศาสตร์อะ
ค่ะ
ที่เราจะทำยังไงที่จะหาจุดร่วมกันระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชนแล้วก็ร่วมมือกันสร้างสรรค์นโยบาย
ครับ อ
ค่ะ
สาธารณะบืริการสาธารณะเนี่ยให้มันตอบสนองความต้องการของประชาชน
ม
ค่ะ
ครับ
ของประเทศได้
อ๋อ
ค่ะ
เหมือนอย่างที่มหาลัยรังสิตเนี่ยเราก็มีหลักสูตรที่หลากหลายตอบสนองความต้องการของผู้เรียนได้หลากหลายอีก
ครับผม ครับผมครับผม
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นของ
รัฐ
สถาบันรัฐประศาสน
ประศาสนศาสตร์
ประศาสนศาสตร์ใช่
ศาสตร์ อันนี้เหมือนเป็นการเน้น
<laughs>
<laughs> กลัวกลัวผิดกลัวผิด
เขาเรียกว่าผลิตผู้นำที่เป็นแกนนำกลางเชื่อมระหว่างเอกชนกับภาครัฐ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ทีนี้เรามาทางด้านของอาจารย์บ้างดีกว่านะคะอันนี้เป็นสาขาที่คุ้นเคยนะคะแต่ว่าอันนี้
ครับผม สาขาที่คนหน้าตาดีเขาเรียนกันใช่ไหมฮะ
<laughs> ถูกต้องอ่ะไม่ใช
<laughs> พิธีกรเขาเรียนสาขานี้นะครับ
่ อาจารย์ค่ะอยากให้อาจารย์ช่วยพูดถึงจุดเด่นของสาขานี้หน่อยค่ะว่ามีความน่าสนใจอะไรยังไงบ้างค่ะ
ค่ะก่อนอื่นที่จะพูดถึงจุดเด่นของสาขาวิชาผู้นำทางสังคมธุรกิจและการเมือง
ค่ะ
ในระดับปริญญาเอกก็คงต้องบอกก่อนว่าเราอยู่ในวิทยาลัยนวัตกรรมสังคม
ค่ะ
วิทยาลัยนวัตกรรมสังคมเนี่ยมันเป็นการเรียนแบบ เรื่องใหม่ๆ
ค่ะ
สิ่งใหม่ๆ กระบวนการจัดการใหม่ๆ วิธีการใหม่ๆ ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆ ดังนั้นคนที่จะเข้ามาเรียน หลักสูตรปริญญาเอกเนี่ย
ค่ะ
จุดเด่นมันก็คือว่า มันเป็น interdisciplinary หรือสหวิทยาการดังนั้นไม่ว่า
ค่ะ
อืม
จะจบ
อะไรมา
อะไรมาก็สามารถที่จะเข้ามาได้
ค่ะ
แล้วพอเราเรียนแล้วเนี่ยมันก็จะมีการปรับพื้นฐาน
ค่ะ
จริงๆแล้วหลักสูตรปริญญาเอกของเราเนี่ยเรียนแค่6 ตัว
6ตัว
หก
เรียน
เท่านั้นเหรอ
ตัว
coursework 6 ตัว
คะ
coursework หกตัว
อ
ค่ะ6 ตัว
ื ม
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็ทำ QE dissertation เลยนะ
อ่
ค่ะ
คะ
า
ดังนั้น 6 ตัวเนี่ยก็เรียนประมาณ ปีหนึ่ง
ครับผม
ค่ะปีหนึ่ง
ค่ะ
ทีนี้ระหว่างปีเนี่ยเราสามารถที่จะพัฒนาตัว dissertation ไปด้วยกันได้
อ๋อ
ค่ะ
ครับครับ
แล้วเวลาคนที่มาเรียนเนี่ยเขาจะไม่ว่าเขาจะหนึ่งเนี่ยเวลาคนเข้ามาเนี่ย ด้วยชื่อหลักสูตรเนี่ยเขามีความเป็นผู้นำอยู่แล้ว
ค่ะ
ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้นำทางสังคมทางธุรกิจหรือทางการเมืองเนี่ยมันจะค่อนข้าง
ครับ
worldwide
ค่ะ
ค่อนข้างที่จะตอบรับแล้วก็เปิดรับกับ
อืม
คนทุกสาขาอาชีพไม่ว่าจะเป็นข้าราชการเป็นนักธุรกิจเป็นเอกชน
ค่ะ
ครับ
นะคะแล้วเนื่องด้วยปัจจุบันเนี้ยทางนวัตกรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องในระดับชาติ
ค่ะ
ดังนั้นเขาจะมาทำdissertation เกี่ยวกับเรื่องนวัตกรรมสังคมหรือเรื่องชุมชนเรื่องภาครัฐเรื่องการจัดการปัญหาภัยแล้งหรือความยากจนความเหลื่อมล้ำทางสังคม
ค่ะ ค่ะ
มันค่อนข้างเปิดกว้างอะค่ะ
โอ้โหทำได้ทุกด้านเลย
คือพูดง่ายๆว่าครอบคลุมทุกอย่างนะคะทีนี้ทางด้านของอาจารย์บ้างดีกว่าอาจารย์จะเป็นผู้ที่ดูแลทางด้านของเศรษฐศาสตร์และการเมืองใช่ไหมคะ
ครับ
เศรษฐศาสตร์การเมืองครับ
แล้วก็การพัฒนา
เศรษฐศาสตร์
ครับ
เศรษฐศาสตร์การเมือง
เศรษฐศาสตร์การเมืองระหว่างประเทศ
เศรษฐศาสตร์การ อาจารย์คะ มีความสงสัยเลยว่าทั้ง3หลักสูตรเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองการปกครอง
อ่า
อยากจะทราบความแตกต่างว่าของอาจารย์เนี่ยมันมีความแตกต่างจากสองหลักสูตรนี้ยังไงคะ
ครับ
ครับสำหรับหลักสูตรเศรษฐศาสตร์การเมืองเนี่ยนะครับคนเจอชื่อคำว่าเศรษฐศาสตร์เนี่ยอาจจะต้องรู้สึกแบบงงว่าเอ้ย เจอคณิตศาสตร์
ค่ะ
เยอะไหมสถิติเยอะไหม
อ่าอ่าอ่ากำลังคิดอยู่ว่า
ใช่ใช่กำลังคิดอยู่
อะไรเงี้ย
คณิตศาสตร์หรือเปล่า
นะครับ ก็มันเป็นอย่างนี้ครับเศรษฐศาสตร์การเมืองเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเศรษฐศาสตร์นอกกระแส
ครับ
นะครับคือที่เราเรียน demand supply แบบนโยบายภาครัฐพวกนี้
ค่ะ
คือเป็นเขาเรียกว่าเป็น mainstream นะครับแต่ของเราเนี่ยเป็นเรียนเกี่ยวกับมือที่มองไม่เห็น
โอ
มือที่มองไม่เห็น
้
ว่าเฮ้ยมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นเพราะอะไร
อ่า
ค่ะ
ทำไมบางบริษัทนี่ขาดทุนมา10 ปีแต่
ทำไมอยู่ได้
อืม
ยังอยู่ได้
อ่
เออ
มันคืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยสาขานี้จะมีคำ
า
ทำไมวันนี้หุ้น
ตอบ
ค่ะ
ขึ้น
เออทำไมวันนี้หุ้นตก
ทำไม
อยู่ๆทองพุ่งอะไรแบบนี้ใช่ไหม
เออ
ประมาณอย่างนั้นครับ
คะอาจารย์
เออ
คือมันจะมีเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศมาเกี่ยวข้องว่าใครบ้างเป็นผู้เล่นในเกมนี้
ครับ
อ
อ๋
อย่างเงี้ย
ื
นะครับ
ม
อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายมาเป็นว่าเศรษฐศาสตร์แบบนี้นะครับมันเป็นการเรียนลักษณะคล้ายๆเป็นอาจจะเป็นเชิงคุณภาพซะด้วยซ้ำเพราะว่ามันไม่มีโมเดลสำเร็จรูปนะครับแต่บอกได้เลยนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำมาเป็นร้อยปีแล้ว
ค่ะ
อา
เรื่องแบบนี้
มีโมเดลซ้ำ
ปีโมเดลซ้ำๆนะทำไมคนนี้มาแล้วต้องไปนะ
ค่ะ
ทำไมคนนี้อยู่ไม่ได้
อา
ๆอ๋อ
ทำไมบริษัทต่างชาติเนี่ยนะถึงต้องมายุ่งกับเรื่องแบบนี้
อ
อ๋
นะทำไมืเราถึง
ม
อ
บอยคอตสารพิษไม่ได้อย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
มันมีผู้เล่นอยู่
อ๋อ
ในการเมืองระหว่างประเทศ
ก็คือมันเหมือนเรามีเกมใช่ไหมคะเป็นหมากของแต่ละส่วนอยู่
ถูกครับ ใช่ครับเราเป็นเกมของคนอื่นที่เขาจับให้เราเล่นแบบนี้
อ
แล้วแบบนี้
นะ
ืม
นักศึกษาปอเอกเนี่ยจะทำหัวข้ออะไรที่จะสำเร็จการศึกษา
ที่ใช่
ก็ที่เราวางไว้เนื่องจากว่าหลักสูตรของเราเนี่ยมีลักษณะเด่นก็คือว่าเป็นหลักสูตรแบบ
ครับ
Research Degree
ค่ะ
นะครับไม่มีชั้นเรียนนะครับก็
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อโอ้โฮเข้ามาก็
คือเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ
ค้นคว้า
research เลยค้นคว้าเลย
research ได้เลยไม่ต้องเข้าห้องเรียนนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ย การที่ไม่เข้าห้องเรียนเนี่ยบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าความรู้ความสามารถของเรา
ค่ะ
เพียงพอที่จะสอบ สามบทได้
ค่ะ
ก็ของเรานี่ก็จะเป็นลักษณะเหมือนให้นักศึกษาที่เข้ามาเนี่ย เขียน paper ที่ตัวเองสนใจ
ค่ะ
นะครับ
อืม
ให้ครบ3 paper ก่อนก็คือเป็นการ
ครับ
อืม
ชดเชยของการเข้าห้องเรียน
อ๋
อาๆ
นะครับ
อ
และ
ซึ่งเป็น Inter Conference หรือว่า
ได้หมดครับ
ได้หมด
อืม
จะไปจบที่ conference ก็ได้จะไปจบที่ journal ได้หมด
อ๋อ
ค่ะ
นะครับต้องเผยแพร่
โอ้โฮ
สาม paper นะหลังจากนั้นก็ถึงจะสามารถเสนอหัวข้อเพื่อจะสอบ
ครับผม
สามบทนะสำหรับวิทยานิพนธ์ได้
อื
ค่ะ
นะครับ
ม
ก็อันนี้เป็นสิ่งที่เราวางไว้ก็ค่อนข้างจะสนุกนะครับเพราะว่า ความรู้เรื่องการเมืองเนี่ยมันไปซุกซ่อนอยู่ตามเกมต่างๆที่อยู่ในบริบทของสังคมปัจจุบัน
ครับครับ
นะครับน่าสนใจมากๆเลย
ฟังแล้วน่าสนใจมากเลย
ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราย้อนกลับมาทางด้านของ
<chuckles>
สาขาผู้นำก่อนนะคะเรื่องการทำหัวข้อวิจัยอะไรแบบนี้ค่ะอาจารย์ขาทางด้านของนักศึกษาที่เข้ามาเรียนปริญญาเอกเนี่ยจะต้องมีการเตรียมหัวข้อมาเลยหรือว่าควบคู่กับการที่เราเรียน
ครับผม
coursework ไปด้วยค่ะอาจารย์
ครับผม
ค่ะ อันนี้มันก็เป็นพลังของอาจารย์เวลาที่เขาเข้ามานะคะ
ค่ะ
พลังของอาจารย์แล้วก็พลังของนักศึกษาเนี่ย ประสานกันที่ต้องพูดแบบนี้ก็เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเนื่องจากเวลาที่เข้ามาสัมภาษณ์เนี่ย
ค่ะ
เราก็จะถามหรือว่าโชว์ proposal นิดนึงว่าอยากทำเรื่องอะไรแต่ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่มาเนี่ยเขาจะมีbackground
อ่า ค่ะ
ของเขา
ค่ะ
อย่างรุ่น 14 เนี่ยที่กำลังเรียนอยู่ตอนนี้
ค่ะ
ครับผม
เป็นนักธุรกิจทั้งนั้นเลย
อ่า
ดังนั้นก็จะมีไอเดียของธุรกิจอยากทำโน่นทำนี่
ค่ะ
แต่ทีนี้พอเข้ามาเรียนแล้วเนี่ยเนื่องจากเป็นนวัตกรรมสังคม
ค่ะ
แล้วก็เป็นสาขาผู้นำ ดังนั้นเราก็ต้องให้นักศึกษาเนี่ยรู้ทุกมุม อย่างเช่นรู้เรื่องทางด้านสังคมวิทยา
ค่ะ
รู้ทฤษฎีนวัตกรรมสังคม
ครับ
รู้เรื่องของเศรษฐกิจดิจิทัล
อืม
พอไอ้ความรู้ที่มันเข้ามาแบบนี้ค่ะ มันทำให้
ค่ะ
ไอเดียเขาเปลี่ยน อย่างบางคนเนี่ยเทใจไปกับเรื่องสังคมเลยว่าเฮ้ยทำไมคนในประเทศเนี่ยจึงเหลื่อมล้ำมาก
ค่ะ
อาอาอือๆ
ทำไมจึงยากจนมาก แล้วเขาในฐานะนักธุรกิจเนี่ยจะช่วยอะไรได้
อ
หรืออย่างบาง
ืม
อืม
คนเนี่ยเป็นนักสังคมมาเลย
ค่ะ
ก็เทใจไปแบบ เอ๊ะถ้าเศรษฐกิจดิจิทัลมันตอบรับคนในระดับบนมากแล้ว
ค่ะ
ครับ
คนระดับล่างจะทำยังไง
อ
อ
หัวข้อืมัน
ม
า
ก็จะแปรไปตามความสนใจ
หลังจากเข้ามาศึกษาแล้วด้วย
ของนักศึกษาใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โฮเยี่ยมเลยครับ
ค่ะ
อา
ทางด้านของ
มาถึงหลักสูตรนี้บ้าง
สถาบันรัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ
อาๆๆอืม <laughs> ครับ
เก่งมากเรียกชื่อถูก <laughs> ต้องชวนมาเรียนที่นี่ค่ะ
ใช่
ก็ของเราด้วยความเป็นรัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ นักศึกษาที่เข้ามาเรียนเนี่ยก็จะมีองค์ความรู้ที่หลากหลายอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนของท่านที่มาจากภาครัฐ
ค่ะ
ส่วนของท่านที่มาจากภาคเอกชน
ครับผม
ส่วนท่านที่เป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านอบตหรือเป็นผู้บริหารของ ระดับสูงของภาคเอกชน
ค่ะ
พอมารวมกันแล้วอ่ะพอมาเรียนรวมกันแล้วอ่ะ
ค่ะ
มันกลายเป็นก้อนเดียวกันอ่ะ
อื
ไม่
ม
คือหลักสูตรก็พยายามทำที่จะแบบ ปั้นพวกเราอ่ะให้มันกลืนเป็นเนื้อ
ค่ะ
ครับ
เดียวกัน
ค่ะ
อืม
มันจะได้เกิดการแชร์ริ่งเกิดการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ที่เป็นของรัฐกับเอกชน
ครับผมครับผม
ค่ะ
แล้วในที่สุดสองฝั่งนี้ก็จะตกผลึกออกมาเป็นหัวข้องานวิจัย
อืม
อ
โอ้โฮ
และ
ืม
ผ่านการสนับสนุนของหลักสูตรที่เราพยายามจัดให้มีสัมมนา
ครับผม
ก็คือให้พอได้มาแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ครับผม
ค่ะ
โจกำลังเรียนอยู่อาจารย์โจได้มาก็เอา
ครับผม
proposal มาตั้งแล้วก็นำเสนอแล้วก็แลกกัน
อา อ๋อ
ให้เพื่อนๆเนี่ยนั่งแล้วก็ดูด้วย
discuss กันเอง
ค่ะใช่ในขณะเดียวกันก็จะมีอาจารย์เนี่ยช่วยดูด้วย
ครับ
ช่วยดูช่วยเสริมช่วยป้อนเขาก็จะเอาตรงนี้แหละเอาไปตกผลึกเอาไปเติมต้นไม้ของเขาให้มัน
ค่ะ
อืมดี
งอกงามจบออกมาดอกผลนะคะ
ครับ ครับ
มันทำให้ ศาสตร์ของตรงนี้ได้มารวมกัน
ค่ะ
อา
นะคะพวกเราในส่วนนี้ก็จะทำหน้าที่รดต้นไม้โดยการจัดกิจกรรม
ค่ะ
ๆครับ
ต่างๆนานาเสริมเข้าไปเร็วๆนี้เดือนมีนา64ของภาคการศึกษาต่อไปเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เราก็กำลังจะจัดประชุมวิชาการ
อ๋
ว้าว
ร่วมกับสมาคมรัฐประศาสนศาสตร์แห่งประเทศไทยด้วย
อ อา
ค่ะ
นะคะ
ครับอันนี้คือสำคัญ
ซึ่ง ใช่สำคัญตรงไหนรู้ไหมสมาคมอันนี้มีท่านอธิการบดีของเราเป็นนายกสมาคม
สำคัญ
ว้าว
อ๋อ เพราะท่านเป็นอดีตสายนี้โดยต่
ใช
<laughs> ใช
รง
ใช่ท่านสาย
่
ครับผม
ตรงเลยของรัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยค่ะก็เลยทำให้ของเราเนี่ยก็มีความพยายามที่จะ
เออ ครับผม
สืบต่อสืบทอด
ครับ
ค่
เจตนารมณ์ของ
ครับ
ะ
ท่านนายกคนที่หนึ่งของท่านดร.อา
เอ อ
<laughs>
ทิตย์ของเราเนี่ยค่ะต่อไปอีก
ค่ะ
ครับผมก็เท่าที่ฟังมานะตั้งแต่ปริญญาโทปริญญาเอก
ค่ะ
ค่ะ
เห็นว่าถ้าทุกอันแรกก่อนตอนปริญญาโทเนี่ยถ้ามีงานวิจัยเข้ามาก็ทำชิ้นนั้นแล้วจบเลย
ใช่
แต่ถ้าปริญญาเอกเนี่ยมีงานวิจัยเข้ามาก็จริง แต่สามารถปรับเปลี่ยน adapt ตามสิ่งที่เรียนรู้เพิ่มเติมตามเพื่อนที่เรียนด้วยกันนะครับจนกลายเป็นนวัตกรรมชิ้นใหม่กลายเป็นงานทฤษฎีใหม่ๆของปริญญาเอก
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
คือต้องพูดว่าทั้ง3หลักสูตรเนี่ยเขามีความเกี่ยวข้องกันเกี่ยวโยงต่อเนื่องกันเลยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองการปกครองนะคะหรือว่าเรื่องของการพัฒนาประเทศต่างๆนะคะอันนี้คือเขาเข้ามาสอดคล้องกันแบบบางทีเราก็คิดว่าทำไมไม่ขมวดรวมมาอยู่ด้วยกัน
อ่า ใช่ใช่ใช่ ครับ ครับ อ่า <laughs> มันก็มี
<laughs> อะไรแบบนี้
detail ย่อยๆไงเท่าที่ฟังอยู่จะมี
ใช่
detail ย่อยๆหรือว่า
ใช่
ความแตกแขนงออกไปอีกเนาะ
ใช่ก็อย่างที่เมื่อกี้ออยได้ถามอาจารย์ไปว่า
ครับ
ในเมื่อทั้ง3หลักสูตรอ่ะมันคล้ายๆกันเลยแล้วมันมีความแตกต่างแต่ซึ่งความแตกต่างเนี่ยเราเห็นได้ชัดเลย
แต่ซึ่งในฝั่งนี้จะจบวิทยาศาสตร์หรือสังคมศาสตร์ก็มาเรียนได้หมด
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ซึ่งของนวัตกรรมก็เหมือนกัน
ใช่
อ่า
เรียนอะไรก็ได้
อ่า
อยากจะเรียนรู้อะไรก็มาได้อันนี้ก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่แล้วทางนี้ก็เหมือนกัน ทั้งสามสาขาเลย อ๋อ
พูดง่ายๆว่าคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่เรียนจบมาแล้วนะคะแล้วแบบว่าอยากจะมาเรียนรู้
ครับ สนใจ
ทางด้านของสังคมต้องพูดอย่างนี้เลยถ้าเป็นในหมวดหมู่
อ่า อ่า สังคมเศรษฐกิจการเมือง
ใช่
ใช่
ผู้นำ
สามารถมาเลือกดูกันได้
ใช่
ค่ะ
เพราะว่ารายละเอียดนะคะคือเรามีตั้งแต่ป.โท
ใช่
ครับ
แล้วนะคะแล้วอันนี้ก็คือระดับป.เอก
ปริญญาเอก
ปอเอก
ปริญญาเอกของเรานะคะพูดง่ายๆว่าคุณผู้ชมสามารถเข้าไปติดตามกันได้ในเพจของบัณฑิตวิทยาลัยนั่นเองนะคะก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมตั้งแต่ต้นว่าเราแบ่งเป็นหมวดหมู่ไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับผม ครับผม ใช่ใช่ครับ
นะคะ
ใครสนใจสาขาไหนเจาะเข้าไปเลยลึกๆนะครับ
ถูกต้องนะคะ
จะให้แต่ละท่านฝากสั้นๆดีกว่าครับ
ค่ะ ได้
สั้นๆเลยค่ะอาจารย์ค่ะเชิญชวน
เชิญชวน
ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะรังสิตมหาวิทยาลัยรังสิตสร้างสรรค์สิ่งที่ดีสู่สังคมค่ะ
โอ้โห
สั้นค่ะ
สั้นกระชับ
ค่ะ
ปรบมือเลย
<laughs> เชิญเชิญครับท่านต่อไปครับ
<laughs> ขอบคุณ
ก็คงต้องฝากเรื่องของผู้นำนะคะ ผู้นำที่มีเสน่ห์ไม่ว่าจะเป็นผู้นำทางด้านสังคมธุรกิจหรือการเมือง ขอให้ก้าวเข้ามาหาเรานะคะ มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ
โอ้โห
นี
เป็นประกวดนางงามนะครับ
่ <laughs>
ของเราเป็นเศรษฐศาสตร์การเมืองระหว่างประเทศและการ
<laughs>
ค่ะ
ครับ
พัฒนานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเศรษฐศาสตร์การเมืองของมอรังสิตนี่ก็จะมีconsortium นะครับ สามารถรับนักศึกษาต่างชาติได้นะครับ
อ
อ๋อื
ทำ dissertation เป็นภาษาอังกฤษเลยนะครับ
ืม
อ่า
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เรามีconsortium จากมหาลัยเซนต์หลุยส์ที่เบลเยียมนะครับมหาลัยเกียวโตที่
ค่ะ
โอ้
ญี่ปุ่นนะครับ
ว้าว
โห
แล้วก็เป็นมหาลัยเจี้ยหมิงที่ประเทศจีนนะครับ
ค่ะ
โอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะแลกเปลี่ยนไปทำวิจัยที่มหาลัยเหล่านั้นได้นะค้รับ
โอ เรียนรังสิตก็แลกเปลี่ยนไปที่
เรามี contact เรียบร้อย
ใช่นะคะอันนี้คืออีกข้อหนึ่งเลยนะคะ
นู่นได้ ดีจังเลย โอ้โห
ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าทั้ง3หลักสูตรเนี่ยมีความน่าสนใจมากๆเลยนะคะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมท่านไหนที่มีความสนใจนะคะหรือว่าตอนนี้กำลังเลือก
ครับผม ครับผม
ที่จะหา ว่าเอ๊ะตัวเองจะเรียนเนี่ยจะเรียนในหลักสูตรไหนดีนี่แหละค่ะเรามีคำตอบให้คุณผู้ชมแล้ว
อ่า แล้วต้องรีบตัดสินใจในวันนี้ถึงวันที่2เท่านั้น
ถูกต้องค่ะ
ถึงจะได้รับสิทธิพิเศษที่เราบอกไปอ่า
ใช่ค่ะแต่วันนี้นะคะต้องขอบคุณอาจารย์ทั้ง3ท่านมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยัค่ะ
ครับสวัสดีคร บ สวัสดีครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวในช่วงนี้นะคะเราต้องขอพักกันสักครู่นึงแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาร่วมพูดคุยกันนะคะกับ
อ่า กับปริญญาเอกหลักสูตรอื่นๆต่อไป
ถูกต้องเพราะว่าเรามีหลากหลายจริงๆค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ครับผม